สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ มาแล้ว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 
ไปขี่มาบางนึงนี่จะมาหากัด
เอ๊ะ
เอาไปใส่มา
ไปรอผ่ามาเลย
ฮะโอ้
ไปรอผ่ามาเลย
ทุเรียนน่ะได้เอามาฝากเลย
มีมังคุดน้ำบะ
ไปเช็คซาว
ครับกางเกงงามเลยวะ
เช็คซาวไปเช็คซาวเลยแล้ว เบิ้ง
กันเลย
เบิ้ง ไม่ได้จอยใครได้
น้ำว่าอาบขึ้นกากัด
โอเคบ่ลูก
เออ
โอเคดิ เข้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไม่ต้องเจอทั้งสองวัน เออ ไม่ได้เจอทั้งผอมลงเยอะเลย
อ้วนขึ้นเยอะเลย
พ่อใช่ไหม
ใช่
ช้ำใจแล้ว
ไม่อ้วนคืนนี้รีบอก
พ่อกันคลิปหนาจ้า
โอ้ อยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง นวลน้องตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนกเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจ น้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงน้องคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจากลา มา หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้ นวลน้อง น้องตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนกเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจากกลางป่า หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย จ้ะโอ้ย
อะไรนะครับ กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ
เอ๊ะตอนกลางวันเห็นเห็นเห็นพี่โทนอยู่ไหน
ใครนะ
คนเลี้ยงช้าง
คนเลี้ยงช้างเหรอ
เออ
เออนั่นสิ
เออ อยู่ไหนไม่เจอกันนานแล้วพี่ช้างไม่เจอกันนานแล้ว
ช้างช้าง พี่ช้างไปไหนพี่ช้างนะกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวเมืองสงขลา
บอกแบบนั้นไหม
ครับก็คือ
บอกอีหยังก่อนสร้างกูอยู่ใส่
สร้างกูอยู่ใส่
มันไปรีอยู่ใส่แล้วมัน
อยู่ใส่ละสร้างครับผมช่วงนี้เป็นช่วงเช็คซาวด์นะครับพี่น้องที่มาถึงกันแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้พลาดไปนะครับฝนตก
มือนี้บ่มีครับได้ดาฝนบ่มีเลย
วันนี้ไม่มีฝนนะครับ
ท้องฟ้าปลอดโปร่งท้องฟ้าเปิดนะครับตอนนี้ฝนกลุ่มหนึ่งอยู่พูนกระจุกน้อยๆนกตกจากบ่เดี๋ยวอยู่ว่าปี
อ่า อืม
นะครับตอนนี้อยู่ว่าปีบ่ขึ้นมาหอดปีไก่ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ทางยโส
อยู่ไกลอยู่ไกล รอรักใต้ต้นกระโดนนะครับ
พี่ช้างไม่เจอกันนานเรียนเชิญขึ้นเวทีครับผู้จัดการพี่ช้าง
ผู้จัดการรถแห่
เออ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาพี่น้องเอ้ยอยู่ด้านนอกฟ้าบัสโตขอมาครับนะฮะจับจองมองหาที่นั่งให้เหมาะต่อสายตาของพี่น้องโอ้ยลองจับเบอร์อีกแล้ว <laughs> กระดาษไส้เบอร์สิบยาถู
โอ้ขอเสียงปรบมือให้พี่ช้างผมหน่อยครับอันนี้รุ่นแรกๆเช็คซาว
อ่า
เออไม่ได้เจอกันนานเดี๋ยวให้เจอกับกับพี่มอดเพลงเอ่อ
รอรักคนต้องกระโดน
ไม่จะให้เจอกันเพลง
อะไรนะ
อกหักเพราะรักเมีย
โอ้
เออกับพี่ช้างไปใหม่มาเดี๋ยวรอรักใต้ต้นกระโดนก่อน
ทำไมช่วงช่วงดวลเพลงใช่ไหมอ๋อช่วงดวลเพลง
ช่วงเดินเพลง
ครับอ่า
นี่พี่พี่ช้างนี่จะเป็นคนที่ออกแต่ก่อนแต่ก่อนจะมีแต่แต่ก่อนจะมีแต่เราเดียวหลังจากนั้นก็จะมีพี่ช้างมา
สวัสดี เออ ครับ
พอพี่ช้างพี่ช้างติดภารกิจโดนย้ายโดนย้ายจากตำแหน่ง
สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับผม
บ่
เออเพิ่นโดนย้ายไปน้องอุ้งอิงเลยมาแทน
โอ
เอ
เออ
อ้
อย่าพูดคำว่าอกหักเพราะรักเมียได้ไหมเพราะผมยังไม่มีเมียเลย
ขาจังสันศาสนาฮักไอเด้อ
<laughs> ได้
เอออกหักก็รักเมีย
สวัสดีพี่ไม่วันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
หล่อมาก
จุก จุกระแมวมองโพลนกรุบเนีย
จุกระแมวมองพระองค์กรุกกรุกกระเนียนะครับแซบไซร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับผมเมืองสวง
จ้าแซ่บไส้ อ่ะ มันสวง
นะครับเมืองสวงโอ้ที่นี่นะครับรู้สึกว่าคนเยอะเยอะ
คนเยอะนะครับแล้วก็
ครับ เมื่อกี้ผมมีเพื่อนมาด้วยพ่อ
อยู่ไหนเหรอ
สี่ขาเดินอยู่ข้างนอกเมื่อกี้นี่ตัวใหญ่ใหญ่
อะไร
ครับช้างชนช้าง
โอ้พี่ช้างเมื่อเมื่อวันก็มา
ครับเมื่อวานก็เจอวันนี้ก็เจอ
ช้าง จ้านี่ละคนสิมัน
ครับ
คนสีโศกสิมันเอออุ้งอิงมีมี
ขอให้มันมัน
เอฟ ซี ฝากตังค์ไว้ให้หนูด้วย
เหรอสวัสดีครับสจมาไปเนาะสจอ้อยมองเลี้ยวมองคนต้นกระดอนยืนอยู่ข้างโพนใกล้เถียงนาน้อยสิ้นเมษาฝนตกมาปล่อยปล่อยเสียงเขียดชนะน้อยร้องออดอ้อยอยู่อ้อมอ้อมควายเขาแลคู่กันกับนางเบิ่งแลหาแม่กลอยแก้มหอมเจ้าจากพี่ไปห่างพ้นไกลพระน้อมลืมออมเขียดใส่ผ้ากะออมหมากบัวพร้อมและหัวหน้าดอน
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ